ยายนวมอายุแปดสิบแปด แปดสิบแปดแล้ว ก็ใกล้จะตายอาตมาไปทำพิธีนี้ ก็ไปบอกให้หู บอกอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาสตังค์ใส่มือเลยมาก็ไม่ก็มีแล้วบอกโอ้โหสิทำให้อาตมาที่ครั้งยังเป็นเด็กโกงค่าจ้างของคุณยาย นะโอ้โหสิจ้า จ้า พออาตมาออกเรือมาอยู่ได้สองวัน ได้ข่าว ว่ายายนวมถึงแก่กรรมตายแล้วอาตมาส่งพระไตรไปช่วยใจ ที่วัดท่าควายทำการเผาไป นี่ที่เห็นได้ชัด ต้องใช้นี่ทั้งนั้นไม่มีที่ไหนในเวลาการต่อมาเนี่ย ในวันที่สิบสี่ตุลา นะ อ๋อเดี๋ยวเล่าภาพเล่าถึงเรื่อง ลักอ้อย ว่างบ้านแหลกไปอาตมาลืมแล้วมาบวชอยู่นี่นะเขามาขอนิมนต์คนที่สามคนนั่นน่ะมานิมนต์อาตมาให้ไปช่วยสร้างโบสถ์ที่วัดราชประสิทธิ์ บ้านของเขาอาตมาก็ดูเอ๊ะจำได้แน่อาตมาจำคนแม่นบ้านที่เราไปคว้างมันนะเนี่ย วางแหลกเลยแล้วด่าเราแหลกไปเลยเอ๊ะมากลับมานิมนต์ให้เราไปช่วยสร้างโบสถ์อาตมาไปเลยนะใช้หนี้อยู่สองปี ช่วยสร้างโบสถ์ แล้วบ้านนั้นจะปลูกเรือน จะหานายประกันไม่ได้อาตมาช่วยรับประกันให้ กู้เงินที่บ้านไร่เศรษฐีเอามาปลูกบ้านแล้วใช้หนี้ไปหมดแล้ว นี่ควางบ้านเขานะ แล้วเขามานิมนต์เราเขาไม่รู้เรื่องเหตุผลต้นปลายนิมนต์ไปช่วยสร้างโบสถ์ อาตมาก็ช่วยสร้างจนเสร็จ นะสร้างเสร็จด้วย นี่เราเคยไปขว้างบ้านเขาต้องตามไปใช้หนี้แน่นอน นะโยมทั้งหลายไปวิจัยเอง ในเวลาการต่อมา วันที่สิบสี่ตุลา เที่ยงสี่สิบห้าพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีนิมิตก่อนนี้หกเดือน บอกว่าพระคุณเจ้า วันที่สิบสี่ตุลาเที่ยงสี่สิบห้าตาย จากวัดอัมพวันแน่นอน อาตมาเคยแม่นก็จดบันทึก จดบันทึกไว้ให้ญาติโยมรู้ เที่ยงสี่ห้า โดยวิธีการใช้หนี้นก ที่ไปฆ่านกเป็นร้อยๆว่างี้ แน่นอนอาตมาก็ประชุมสงฆ์ มอบหมายงานหมดเลยบอกว่าก่อนออกพรรษาสามวันตรงวันที่สิบสี่ตุลา วันที่สิบหกเป็นวันออกพรรษา มีพระเณรต้องห้าสิบที่วันนี้ อาตมามอบหมายงานหมด มอบหมายงานหมดแล้วก็บอกกับโยมกรรมฐานที่เขาเคยมาฝึก สองวันสามวันบอกมาอยู่คนละเดือนนะ อาตมาจะไม่มีผู้สอนนะ เดี๋ยวอาตมาจะไปแล้วไม่มีใครสอนโยมเขาก็มาการทราบไปหลังๆก็อยู่คนละเดือนคนละเดือนคนละเดือน เดือนสุดท้ายเอาโยมผู้ชายมา เพื่อจะได้เอาเราไปโรงพยาบาลหรือไปเผา โยมผู้หญิงคงเอาเราไปไม่ได้แน่นอน โยมผู้ชายมาต่อภายหลังเป็นที่รู้ทั่วไปของบ้านนี้ อาตมาประกาศบนศาลา เขาก็เสียอกเสียใจว่าเอ๊ะท่านจะมาตายยังไงก็ลองดูกันต่อไปว่าจริงเท็จประการใดเพราะวันนั้นยังมาไม่ถึง นี่โทษฆ่านก <coughs> ดูซิว่ามันจะตายโดยวิธีไหนอาตมาไม่เสียใจแล้ว รู้ตัวอยู่ไม่ได้กำไรถ้าคนไหนไม่รู้ตัวมันขาดทุนนะเตรียมไม่พร้อมนะ วันนั้นพอดีแพทย์หมอโรงพยาบาลศิริราชมาถวายพระทหารเพลที่นี่วันที่สิบสี่ตุลา พอดีแล้วพอดีอาตมาจะต้องเดินทางในวันนั้นเที่ยงต้องออกจากวัด ไปประชุมวัดกุวิสรารามโดยหลวงพ่อธรรมยานมุนีท่านนิมนต์ให้ไปสังเกตการประชุมเจ้าคณะอำเภอทั้งหมด อาตมาก็จำเป็นต้องไป เลยพอฉันเสร็จแล้วยถาสัพพีแล้วก็บอกกับแพทย์หมอบอกว่าอาตมามีความจำเป็นนะ ต้องขอลาไปแล้วบ่ายพบกันใหม่ ถ้าคุณหมอยังไม่กลับพักแรมก่อน อาตมาก็รีบขึ้นรถปิกอัพทันที เที่ยงกว่าแล้ว ดูที่สี่ผ้าตัวไหนอาตมาก็เตรียมเปลี่ยนเครื่องจีวรใหม่ ทั้งหมด ยามเยิ่มใหม่ถอดดับ ดูที่จะไปรูปไหน เอานาฬิกาใส่ยักแล้วก็หนังสือพกอ่านออกหลังวัดปล่อยบึงไปถึงปั๊มน้ำมันตลาดปากบาง รถเบา ปล่อยเบาแล้วจะเลี้ยวขวาเข้าบางนาไปสู่ทางลพบุรี ถึงว่ากวกวิสลาราม พอจะเลี้ยวแวบเปิดเลี้ยวขวา แต่รถเราแล่นทางซ้ายเปิดเลี้ยวขวา จะเลี้ยวไอ้รถตามหลังมาสามคันแซงซ้ายไปแล้วเราก็เลี้ยวออกไปได้ รถทัวร์ทันจิต ปล่อยร้อยสี่ยี่สิบ เห็นบอกปล่อยเต็มที่มาเลยบอกไม่เห็นรถเรา วิ่งเข้าชนทันที วิ่งเข้าชนแล้วมันมีนาวากาตรีว่าเกตแก้วบนสองอาศัยรถมาไปด้วยลอยขึ้นหลังรถทัวร์ไปเลย ลอยไปเลยตก ตอนหลังที่เนี่ยกรรม แล้วอาตมาพชนป้องวิ่งกับฟ้าผ่าอาตมาก็เคยเดินฟ้าผ่ามาแล้วสองครั้งแต่ไม่ตาย นะแต่รถชนนี่ดังยิ่งกว่าฟ้าผ่า หูดับเลย แล้วอาตมาก็พุ่งจากรถไปยี่สิบวา แล้วไอ้หนังนี่ถลกหมดเลยนะ ไอ้กระจกนี่เอาหนังนี่ไว้ข้างหลังหมดแล้วศีรษะก็ขาวเลือดเต็มจมูก เลือดเต็มจมูกเต็มปากหมด หายใจไม่ได้แต่มาหายใจที่ท้อง อย่าลืมนะท้องนี่หายใจได้นะ อย่าลืมว่าเด็กอยู่ในท้องนี่ไม่หายใจมันกินอาหารอากาศทางสะดือลกแน่นอน นี่เราจะฝึกให้พองหนอยุบหนอมาเลยมันเกิดหายใจทางท้องได้ และพูดได้ด้วยนะ พอหมุนไปแล้วไอ้มือดีอยู่มือหนึ่งก็ลองคลำดูอ้อไอ้หน้าผากนี่กดที่หน้าอก แล้วเอามือดันขึ้นมาพูดได้ แต่หูไม่ได้ยินตามองไม่เห็น กายไม่สัมผัสทั้งหมดก็ไปนอนจมปลักอยู่ห่างจากรถยี่สิบวา บินออกไปแบบนกเลยบินแบบนกเลยสบายมาก บินแบบไหนรู้หมดรู้ตั้งแต่บินออกจากรถไปเลย บินสบายจีวรขาดหมดสบงขาดหมด เหลือแต่อังสะตะหล่องตะแหล่ง แล้วไปฟุบอยู่ตรงโน้นประชาชนมามาก อาตมาก็เอ่ยเผยวาจาโยมช่วยอุ้มหน่อยจ้า ไอ้พวกหนุ่มๆบอกเฮ้ยอย่าไปอุ้มตายหาแล้วหัวเละ คอพับไปเลยไปอย่างตายแล้วไอ้พวกกลุ่มหนึ่งบอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งเย่งผีเข้าแล้ว ตรงนี้สี่ห้าศพมาแล้วสี่แยกเนี่ยอย่าไปตอนเลยอาตมาบอกว่าไม่ตายช่วยหน่อย ตอนตอนตำรวจมาหรือคนแก่ๆมาบอกว่าไม่ตายนี่ลองไปจับดูซิถึงได้อุ้มอาตมาขึ้นรถ แล้วอาตมามีมือดีอยู่มือหนึ่ง ก็ดันขึ้น มันคอขึ้นตาลือไม่เห็นเห็นว่าเมฆหมอกหูไม่ได้ยินได้ยินว่า ได้ยินเหมือนโทรศัพท์ทางไกลฉะนั้น แล้วก็วิ่ง รถที่ทำโรงอิฐนั่นขับ ซึ่งในชาว เป็นผู้จัดการโรงอิฐก็เอารถสองแถวรีบไปพอถึงหน้าโรงเรียนเกษตร วิทยาลัยเกษตรหน้าหลังวัดสะปราง เสียงเต่ากระซิบกันเดี๋ยวจะเอาทำให้สมน้ำใจสักเดี๋ยวไอ้น้ำที่ตูดพูเข้ามา น้ำร้อนระเบิด หม้อน้ำเอาเราคนเดียวถึงศีรษะ ลาดเราคนเดียวแต่ไม่รู้สึกร้อนแต่รู้สึกร้อนที่มือ ร้อนอย่างเด็ดขาดแต่ที่ตัวไม่เป็นไรเปียกหมดนี่ดูไหมเนี่ยเต่ามันจะมาซ้ำ มันบอกสมน้ำหน้าต้องเอาน้ำร้อนลวกอีกถึงจะสมใจ นี่ น้ำร้อนลวกอาตมาคนเดียวนะไอ้โชเฟอร์ที่ในชาวบอกเอ๊ะไม่เคยระเบิดเนี่ย ไอ้ถังน้ำร้อนอยู่ที่ตูดไอ้รถต้องแถวเข้ามาแปลงใหม่ยังไงนะ ในที่สุดไปถึงโรงพยาบาล โรงพยาบาลแล้วอาตมาที่ฐานหมอสมหมายทองประเสริฐ ก็เอาขาฉายเสลบอกหมดทาง ตรงนี้ขาด ไม่มีทางที่จะช่วยได้ ได้ยินมาแวว เลยที่นี่ก็ถึงอย่างนั้นก็ตามนะเอาศีรษะไปเย็บจะถกหนังก็มาตามเดิมนี่ทำไมจะถกหนังนก ถกหนังนกนะนี่ไปหมดเลยนะหายใจไม่ได้ที่จมูกเลือดเต็มจมูกเสลดเต็มปากแต่มาหายใจในท้องพองหนอยุบหนอได้ แล้วพูดได้ แล้วทีนี้หมอเขาก็เอานอนตรงๆมีรถสี่ล้อ นอนตรงๆให้เข้าห้องฉุกเฉินโดยด่วน เลยก็รีบร้องไอ้บุรุษพยาบาลก็รีบปุ้ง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 อาตมาที่ฐานจิตว่าข้าพเจ้า ในเมื่อยังมีหนี้สินผูกพันกับประชาชน ขอให้ข้าพเจ้าได้กลับมาใช้หนี้ประชาชนเถิด ถ้าข้าพเจ้าใช้หนี้ประชาชนหมดแล้วขอให้ข้าพเจ้าไปเดี๋ยวนี้ เรารู้หนทางแล้วแล้วต้องตายแน่ในนาทีนี้ เลยรถเกิดไปตกร่องไอ้ร่องไอ้ที่มีประตูเหล็ก มันมีราง โคลม ตัวติดเลย คอเข้าได้ทันที เลยบุรุษพยาบาลบอกนึกว่าตายไปแล้วนะกลับฟื้นอีกคนหนึ่งมาบอกเป็นที่อ้วนนะถ้าอ้วนไม่สายตกร่องฟื้นก็ดี เนี่ยกลับมีทั้งดีทั้งอะไรเนี่ยเออทำไมตกร่องดูสินี่เป็นที่อ้วนนะวัวถึงได้ใส่ให้เต็มที่ไปให้รถตกร่องเลยคอท่านเข้าเลย พอเข้าแล้วยกแขนยกขาได้ลืมตาเห็นแจ๋วเลยหูได้ยินตั้งเลย แล้วทีนี้หมอยังสงสัย บอกว่า ครั้งแรกนี่ไง หมอมาให้เอามือมาให้ตมาบีบบีบร้องโอยไปทุกคน นางพยาบาลดัดจริต กลับมาบอกไหนลองถีบฉันสิขามีแรงไหมบอกเอาขาเดียวสองขา เอาขาเดียวก่อนแล้วก็เราก็ถอยหลังขามาเอามาเยอะเนี่ยเนี่ย แป้งล้มไปเลยบอกนี่นะดีนะเธอนะแต่สองขาเธอตายนะเขานึกว่าเราไม่มีแรงบอกไม่มานี่จะตายยังไม่ถีบเราได้ที่เห็นได้ชัดโดยวิธีนี้แล้วก็ในเวลาต่อมาหายใจไม่ออก พอคอเข้าแล้วหายใจไม่ออก ปวดตูดเป็นกำลังเพราะฉะนั้นพูดถึงตอนนี้ขอเตือนพรญาติโยมไว้ว่า โปรดระวัง คอประสาทกับตูดอันเดียวกันนะ ถ้าคอเข้าต้องปวดตูดนะ ถ้าตูดล้มจำบะเป็นอัมพาตทุกรายโปรดทราบแล้วมีเด็กลูกหลานอย่าตีตูดอย่าตีตูดลูกนะเสียประสาทการเรียนหนังสือแน่นอนนะขอเรียนไปด้วยพูดมาถึงตอนนี้ขอเรียนไปด้วย อันนี้ได้ตำราเรื่องจริง เพราะฉะนั้นพอคอเข้าแล้วนะ ตูดจะหลุด หายใจไม่ออกเพราะจมูกมันหายใจไม่ได้หมอต้องมาอะไรมาสูบ สูบเอาเสลดออกแล้วจึงหายใจได้ตอนนั้นหมอบอกไม่ได้หายใจ แต่มีชีพจรน้อยมาก โดยที่นี่อาตมาก็หายวันหายคืน แล้วหมอก็ไม่สามารถจะรักษาได้เพราะนอนพลิกศีรษะไม่ได้ แต่แข็งแรงดีแล้วพลิกตัวไม่ได้ เลยจึงโทรศัพท์ทางไกลไปหาอาจารย์ประดิษฐ์โรงพยาบาลเลิศศิลป์ คือหมอประกอบเป็นผู้อำนวยการสิงห์บุรีเขาเป็นอาจารย์หมอกระดูก เลยอาจารย์ประดิษฐ์ที่โลกเลิศศิลป์บอกไม่เคยเห็นขอหักไม่ตายเอามาดูสิ ก็รุ่งเช้าไปอีกใส่รถหามไป ใส่รถโรงพยาบาลสิงห์บุรีไปที่เลิศศิลป์ไปถึงก็หามขึ้นชั้นบน หมอประดิษฐ์ใส่เสื้อนอก ไปงานเข้ามามาดูแล้วเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ถอดเสื้อเอาแพทย์มาวิจัย ทำไมไม่ตายก็เดี๋ยวหมอประดิษฐ์ถอดเสื้อออกหมดใส่เฝือก เอาผ้ามาพันที่ศีรษะพันสิบห้านาทีอาตมาเดินได้เลย ขากลับไม่ต้องหาม เดินขึ้นรถนั่งมาถึงสิงห์บุรี ไม่ได้เคยค้างโรงพยาบาลสิงห์ และนายแพทย์บอกว่าไม่เคยเห็นร้อยต้องหมดร้อยถ้าเคลื่อนนิดหน่อยต้องถ่วงศีรษะเป็นเวลาแรมปี นี่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็มีความสงสัยจะวิจัยต่อไป <coughs> อาตมาก็มาอยู่สิงห์บุรีพอสมควรหายวันให้คืนห้าสิบวันออกโรงพยาบาลมาได้ อันนี้ที่เห็นได้ว่า เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลตามสมควรนี่ พูดมาก <coughs> แขกมาเป็นหมื่นเยี่ยมเป็นหมื่นเลยนะอาตมาได้เงินห้าแสน แจกทีไหม คนละบาทสองบาท เขามาเยี่ยมเขาไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก เขาบอกคอหักไม่ตายก็ลำลือกันมาเยี่ยมเลยได้เงินเข้าโรงพยาบาลซื้อเครื่องอุปกรณ์ต่างๆไปสองแสน แล้วเหลือจากนั้นถอดกฐินหมดนะถอดผ้าป่าหมดใครขอให้หมดเลยนะไม่ได้เอาไว้แม้แต่ตังเดียวอาตมาได้มีโอกาสทำบุญโชคเลยต่ออยู่ต่อไป อันนี้ที่เห็นได้ชัด แล้วทีนี้พูดมากหมอประดิษฐ์โรงพยาบาลเลิศสินก็โทรศัพท์ทางไกลมาหาผู้อำนวยการบอกย้ายหลวงพ่อสพูด เขาจะพูดมากฉีดยานอนหลับใช่ เขาก็ยานอนหลับมาฉีดให้กินไม่มีทางหลับ สู้ยาได้ เขาบอกไม่งั้นแล้วก็ต้องเอามาใหม่ นะเอามาใหม่อย่าให้ท่านพูดจะได้หายไวถ้าพูดแล้วหายช้าอาตมาบอกต้องเรื่องอะไรมีปาก ก็ต้องพูดเด็ก แขกมาพวกญาติโยมมาเยี่ยมก็ต้องพูดกัน เขาไม่ยอมเขาบอกพูดอะไรจนตีหนึ่งตีสองยังพูดอยู่อีกนะฉีดยานอนหลับก็ไม่หลับพระองค์นี้ที่คน ก็มันคนชอบกันน่ะจะทำยังไง เนาะ เลยกลับไปใหม่หมอประกอบผู้อำนวยการโกหกอาตมาบอกหลวงพ่อจะเฟือกออกแม้สาธุดีแล้วเฟือกนี่ใส่นี่ถึงตูดเลยนะ พลิกตัวไม่ได้เหมือนเต่าเลยนะ เป็นเต่าเลยเฟือกนี่นะเดี๋ยวไปดูรูปได้ที่กุฏิ ยังเก็บรูปไว้อนุสรณ์เขาถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์แค่ไม่เคยเห็นกันนะ นั่นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็นำไปกรุงเทพ หมอประดิษฐ์บอกหลวงพ่อ จัดการใหม่นะครับหายไวเอาเอายังไงก็ได้แล้วแต่หมอเราจะมาไปจำเลยหมอ ตกลงเอาเฟือกออกสบายมากนึกว่าจะเดินกลับเปล่าใส่ใหม่เพิ่มอีกห้ากิโล เพิ่มอีกห้ากิโล ไม่รู้ความหมายของหมอพอเพิ่มเสร็จแล้วกลับมาถึงสิงห์บุรี พูดไม่ได้เลย อาปากไม่ขึ้นอาปากเลือดไหล มันมันขบ นะเอาไง เลยนะข้าวจะกินน้ำก็ลำบากต้องเอาไอ้หลอดนั่นแยงแยงแล้วน้ำกรอกนึกถึงยายได้เลยเป็นเปรต อาตมาต้องไปเปรตอยู่ห้าสิบวัน ฉันข้าวไม่ได้ต้องยัดทีละเม็ดมัดขึ้นไปนี่ปากทะลุเข็ม แน่นอนนึกถึงต้องใช้หนี้เปรตอีกแล้วเนี่ย พูดไม่ได้ และอาหารทั้งหลายต้องยัดและกินน้ำต้องลำบากใจเหลือเกินกระทั่งที่ลุกก็ลำบากอยู่แล้ว ต้องอุ้ม อุ้มแล้วเดินได้เพราะมันหนักเฟือกอีกห้ากิโลทำนองนี้นะอันนี้ได้ความมาว่าต้องไปเปรตดังที่กล่าวมา เช่นเดียวกัน อันนี้อาตมาก็หายกลับมาวัด หมอให้ใส่ปลอกคอ ไม่ใส่อายเขาแต่ใส่แล้วเหมือนผีเดินต้องเลี้ยวไปทั้งหมดเลยไม่ไหว เดี๋ยวนี้จะเป็นบ้างหมอบอกย้ายเคลื่อนนะหลวงพ่อนะอาจารย์ประดิษฐ์ว่างานไม่งั้นเป็นอัมพาตไม่มีทางรักษาหาย แล้วก็มีอยู่ในนัยยะหนึ่งว่าก็ตายไปแล้วนะ เนี่ยตายไปแล้วอาตมานี่ตายไปแปดปีแล้วแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่คอหักขอเจริญพรพี่น้องทั้งหลายว่า ข้าวไม่นึกอยาก เปรี้ยวรสหวานมันเค็มไม่นึกเลย และก็อยู่ได้คืนยังรุ่ง ไม่เป็นไร อันนี้มันสบายใจมากหลายประการ อันนี้ที่เห็นได้ดังที่กล่าวมาอยู่มาในไม่ช้าสร้างหอประชุม ใช้นี่ ดังที่สัญญาไว้ แล้วก็ทำคูกั้นวัดหมด ใช้นี่หมดเลยทุกอย่างสร้างที่ห้องพักสร้างห้องน้ำห้องส้วมเพิ่มขึ้นอีกสามสิบสี่สิบที่ เป็นการใช้หนี้ประชาชนต่อไป ตอนที่กระทุ้งลากเนี่ยอาตมาก็เหวี่ยงขอนออกไป ถูกสุนัขเข้าจมูกเลือดพุ่งสลบ อาตมาต้องไปต้นจางจืดมาโขลกน้ำสะข้าวกรอกสุนัขฟื้นขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาเลยนะ แต่ในหลักพระพิธรรมบอกเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิเจตนาถึงจะเป็นตัวกรรมถ้าไม่เจตนาเป็นตัวกิริยา แต่อย่าลืมนะกิริยาก็ต้องใช้นะ เหมือนเราไปในร้านค้าไปจับแก้วเขาดูเนี่ยจะซื้อเขาไม่ได้มีเจตนาแต่แก้วเขาแตกไปด้วยการหลุดมือด้วยความประมาทของเรา โดยมารยาทต้องใช้ แน่นอน แต่ในเมื่อเขานั่นกับเราชอบพอกันก็เรื่องหนึ่ง ไม่ต้องใช้ครับอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งอโหสิไป เพราะฉะนั้นในหลักธรรมบอกเจตนา จึงจะเป็นตัวกรรมถ้าไม่เจตนาเป็นตัวกิริยาถ้าคนเข้าขั้นในความดีต้องใช้ทางนั้น โดยรายละเอียดของชีวิต เนี่ยอาตมาต้องใช้อีกเวียงขอนไปโดนสุนัขเข้าจมูกนี่ ต้องใช้ ใช้ยังไง ในเร็วไวที่สุด ไม่เกินแปดสิบสี่ชั่วโมง แน่นอนแต่จะใช้โดยวิธีไหนอาตมาก็ได้ถือโอกาสไปที่ลพบุรี มีวัดสร้างใหม่เขาเรียกวัดใหม่หลังตัวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีมีชื่อสมภารพระครูจำนง ท่านก็นิมนต์อาตมาไปชมวัดท่านมีเต็นท์อยู่ที่หน้ากุฏิท่านนะอาตมาก็ไปนั่งท่านก็นั่งอยู่ด้วยญาติโยมก็นั่งเยอะ พอเกลี้ยงโทรศัพท์มาสมภารก็ลุกไป เข้าไปรับโทรศัพท์สักเดี๋ยวลมบาหมูนะพัดเอาเต็นท์ทั้งหมดพังเลยนะ แล้วก็รวมไปจุดเลยพุ่งเอาจมูกอาตมาเลยแว่นกระเด็นไปเลย ผางลงไปเลย ถ้าหากว่าสมภารไม่ไปรับโทรศัพท์โดนสมภาร ก็นั่งอยู่หน้าอาตมา โดนอาตมาคนเดียวเท่านั้นเลือดพุ่งเหมือนโดนสุนัขฉะนั้น แล้วอาตมาก็กลับมา ก็เขานึกว่าจะเอาอาตมาไปโรงพยาบาลไม่เป็นไรถ้าดูโดนพระครูจำนงต้องตายไม่ตายก็คางเหลืองเพราะเต้นทำเต้นเลย ลมบะหมูมันพัดมาพอโดนอาตมาแล้วหายเลยลมนี่ลมกรรมจำไว้ ลมเวรกรรม มันไม่พัดทุกเวลา เออกาก็หมุนมาอย่างนั้นเองเขาเรียกลมบะหมูที่เราเห็นตามทุ่งนาหมุนหมุนอย่างนี้ เต้นพังหมดเลยแล้วก็พุ่งเอาจมูกอาตมาตรงที่อาตมาเหวี่ยงขอนไปชนสุนัขชนนั้น เราก็สาธุนึกได้อโหสิกรรม ข้าพเจ้ายอมรับกรรมของท่านที่เราทำท่านไว้โดยไม่ได้เจตนา ตอนบ่ายอาตมาต้องมาบรรยายที่เทศบาลเมืองลพบุรีเขาก็เห็นเลือดไหล ก็เล่าให้ฟังเลยเทศเรื่องเดียวเลยเรื่องกรรมเลยไม่ต้องว่าเรื่องอื่นจบในการที่เทศบาลเมืองลพบุรี ทันที อันนี้เรื่องที่ต่อไปนิดนึง ลูกชายของอดีตรัฐมนตรีหญิง <coughs> วิมลวิมลสิริ เป็นรัฐมนตรีมาสมัยในธานินทร์ กายวิเชียร แล้วทีนี้ลูกชายคนโตนี้เนี่ยเขาจะไปทำด็อกเตอร์ที่ต่างประเทศ แต่ตาเขาบอด เมื่อตอนนั้นชอบยิงนก ยิงลูกตาทางนั้น ไม่ยิงแม่นด้วยจะเป่ากล้องหรือว่าจะยิงปืนก็เอาตาทั้งนั้น ตานกแตกทุกตัวพอยิงแม่น ยิงแต่บุเรียนหนังสือเก่งปัญญาดีอย่าง แต่เขารู้เท่าไม่ถึงการว่าเป็นบาปกรรมของเดินภัยอย่างนี้ เขายิงนกตลอดในเวลาการต่อมาได้ปริญญาโทแล้วก็เป็นอาจารย์ ที่จุฬา แม่เขาเป็นอาจารย์ที่นั่นคือคุณวิมลสิริเคยมาที่นี่เสมอ เพราะคุณแม่เขาอยู่ที่แปดริ้ว แล้วก็เป็นอุปถากที่วัดนี้เอาขนมมาขนมอร่อยที่แปดริ้ว เลยก็เล่าสู่กันฟังพาลูกชายมาลาตมาไปทำด็อกเตอร์ต่างประเทศก็เล่ากฎแห่งกรรมไปขึ้นมาพร้อมที่อาตมาก็เล่าเขาน้ำตาร่วง บอกหลวงพ่อครับ ผมนี่ไปยิงนกเขาปืนมันแตกเอาลูกตาที่ยิงนก แล้วผมก็เสียใจมันปวดลูกตาแทบจะกระเด็นแล้วก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลปวดทั้งวันคืน หมอก็วิจัยว่าเอาอย่างนี้ไหมคุณ อยากให้หายปวดในชั่วโมงนี้เอาไหม แต่ต้องเสียโฉมนะต้องควักลูกตาออก เอาไหม ถ้าไม่ควักออกมันหายไม่หายจำจะปวดทรมาน เป็นเวลาแรมเดือนต่อไป เลยตัดสินใจควักหมอควักเลยเดี๋ยวนั้นแล้วหายปวดเลยแล้วก็ไปซื้อตาปลอมมาใส่ เดี๋ยวนี้ชี้เห็นชัดมากหนูตามบรรยากาศบอกเพื่อนนะอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยและเป็นความจริงมาทุกอย่าง ในเวลาการต่อมาดูสิหลวงลูกหลวงประดิษฐ์ไพเราะไม่เคยรู้จักอาตมา เป็นเด็กๆด้วยกัน ต่างคนต่างเรียนหนังสือกันทั้งหมด ใน สอนศิลปะบาลี อาตมาไปกินข้าวเขาหลายวันในที่สุดลูกเต้ามากินข้าวของเราหมดนะนี่กฎแห่งกรรมนะ เราไปกินเขาเขาต้องมากินเราอยู่มาในไม่ช้าอาตมาไปเรียนชักกบ คุณหญิงสุเนศพงศ์โสพล ตอนนั้นยังเป็นสาวตอนมาเป็นเด็ก ไปเรียนช่างกลที่ บางขุนพรหม พอดีสองสามวันนั้นคุณหญิงนี่ยังไม่เป็นคุณหญิง หาข้าวทาน อาตมารับข้าวที่บ้านเขาหลายเวลา เขาจำอาตมาไม่ได้เป็นเวลานานแล้ว แล้วอาตมาก็จำเขาไม่ได้ ในที่สุดเมื่อไม่กี่ปีผ่านมานี้เป็นคุณหญิงเนี่ย โดยมากับอธิบดีสมพรเทพสิทธา พร้อมด้วยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย มาที่นี่ เลยมาหาราคาอาตมาเอ๊ะ โยมคนนี้เคยเห็นหน้า ไม่รู้ว่าใคร เลยถามที่บดีสมพรบอกใครคุณบอกคุณหญิงสุเนศไง เป็นภรรยาท่านอาจารย์พงศพลใช่ไหมในเรื่องใช่ตายจริงวันนี้จะหาอาหารให้กินพิเศษ พอเสร็จแล้วก็โยม เคยหุงข้าวจะมาทานนะมาเป็นเด็ก โรงเรียนเนี่ย ขอใช้หนี้ต่อไปและมารับทานอาหารที่นี่หลายครั้งนี่ดูที่โลกกลม พี่น้องที่เราทั้งหลายโลกกลมไม่ตายเจอกันนะ เวียนวนอยู่ตลอดเวลาการเลยเคยไปกินที่ไหนต้องไปที่นั่นเคยไปเรียนหนังสือต่างประเทศต้องไปที่นั่น เคยเป็นวิศวกรเคย สถาปนิกก่อสร้างรับเหมาคือเป็นนายช่างอย่างไรก็ตามต้องบันทึกหลักฐานในเทปวิญญาณติดตัวไปในสัมปรายภพ ถ้าดวงการศึกษาไม่มีแล้ว ยัดเยียดไปเรียนก็เสียเวลาเปล่า ถ้ามีดวงการศึกษาพ่อแม่จนนะ ไม่มีเงินนี่ยกตัวอย่างที่สุพรรณบุรีนี่ พ่อแม่ยากจนหาเช้ากินค่ำระดับกรรมกรแต่ลูกเป็นด็อกเตอร์ เพราะตะเกียกตะกายออกจากบ้านไปมันมีดวงการศึกษาดีเจ้าขุน พ่อแม่จนไม่สามารถจะส่งลูกเรียนได้ ก็ไปรับจ้างเขาในกรุงเทพ รับจ้างเรียนม เจ็ด ม แปดต่อไปเรื่อยๆเรียนกวดวิชา จนไปต่างประเทศสำเร็จด็อกเตอร์มาเดี๋ยวนี้ยังอยู่ในกรุงเทพนี่ที่เห็นว่าเด็กคนนี้มีดวงการศึกษา ส่งเสริมได้ไม่มีเงินก็เรียนได้ มันต้องมีตะเกียกตะกายของมันไปได้ถ้าไปโลกลูกเศรษฐีนะมีเงินกี่ก็พอไม่มีดวงการศึกษากุศลไม่พอไม่ต้องเรียนนะ ไม่มีโอกาสสำเร็จแน่นอนดูหน้าผากรู้ให้เจริญสมาธิไว้เพราะฉะนั้นขอเจริญพร พี่น้องทั้งหลาย จงนึกถึงเวรกรรมจากการกระทำนี่อาตมานี่เวรกรรมตามสนองหมดแล้ว หมดแล้วถ้าผู้ใดบริสุทธิ์ใจต้องใช้หนี้ทุกกระเบียดนิ้ว ถ้าคนไหนไม่บริสุทธิ์ใจไม่ใช้หนี้ ไปรวมใช้ดอกร่วมกันทีเดียวข้างหน้า ต้องตกระกำลำบากในโลกมนุษย์ต่อไปอีกช้านานแสนจะนานถ้าคนที่ดีมีปัญญาจะข้ามฝั่งฟ้าต้องโดนทวงหนี้โดนตรวจศุลกากรตรวจเป็นการใหญ่ ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วจะไม่มีหนี้สินผูกพันไปคือนิพพาน สมปรารถนาทุกประการ อันนี้ที่เห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นขอเจริญพรพี่น้องทุกคนอย่าให้ลูกหลานทำบาปเลย อาตมานี่ประสบการณ์มามากแล้วเช่นไปเอาของเขา คิดว่าเป็นของเรา ในไม่ช้าเขาก็ต้องเอามาสรุปเหลือศีลห้า คุณสมบัติของมนุษย์กิจโฉมนุสปฏิลาโภ คนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีโชคมีลาภดีต้องบริสุทธิ์ ถ้าคนไหนเกิดมาเป็นติดโถง มนุษย์ปฏิลาโภไม่มีโรคไม่มีลาภแล้วคนนั้นเป็นมนุษย์ที่เลวร้ายไม่บริสุทธิ์มาเช่นปาณาติบาตติดตัวมา ในชาตินี้ เป็นง่อยเปลี้ยเสียขาไม่สมกับดีแน่นอนที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะต้องเป็นอัมพาต ต้องทรมานผ่าตัดอยู่เสมอสามวันดีสี่วันไข้ต้องไปโรงพยาบาลตลอดเวลามีเงินกี่กระพร้อมก็ช่วยไม่ได้ สองอธินาทานเป็นกฎแห่งกรรมของชีวิตมนุษย์ ที่ติดมาแต่ชาติก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรับรองตลอดชาติเอารวยไม่ได้ต้องมีคนมาเบียดเบียนทรัพย์โดนโจรกรรมตลอดเวลาการบ้านอื่นทำไมไม่โดนต้องโดนบ้านเราตลอดเวลาการข้อนี้เป็นข้อกรรมกาเมสุมิจฉาจารข้อที่สาม ถ้าบุคคลติดประเวณีมาแต่ชาติก่อนลูกผัวเขาเมียเขาทำนองนี้มาชาตินี้ขอประทานโทษ มีเมียกี่คนมีชู้หมด มีผัวกี่คนเป็นของเขาหมด ถ้าใครไม่เชื่อลองทำดูในปัจจุบันจะเห็นในอนาคตถึงลูกหลานเลย